สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด24 โดยวันนี้วันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรกจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 15 เปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 4 แข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด เป็นฝ่ายสเปอร์ชนะ 3 ครั้ง ฟอเรสต์ชนะ 2 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม สเปอร์ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตและเก็บชัยชนะมาได้ 1-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก สำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาพ่ายคาบ้านต่อเอเวอร์ตัน 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก สำหรับสถานการณ์ณปัจจุบัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 32 นัด ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 17 ได้ 60 เสีย 49 มี 37 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 15 ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 32 นัด ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 9 ได้ 51 เสีย 38 มี 57 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนน สำหรับสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นสเปอร์ของกุนซืออังเกโปเตสโคกูเพิ่งจะบุกเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเว้นเสียจากราดูดรากูชินที่เดียงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าจะวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยใช้แบรนแนนจอห์นสัน โดมินิกโซลันเก้กับวิลซงโอโดแบร์เป็น3ประสานในแดนหน้าและใช้อีฟบิสซูมาปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางส่วนฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ของกุนซือนูโน่เอสเปริโตซานโตเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับเอเวอร์ตัน 0-1 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนอกเสียจากโอล่าไอนาแนวรับตัวหลักซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานแล้วคาดว่าเอสเปริโตซานโตเตรียมจัดทัพระบบ 4-2-3-1 โดยใช้คริสวูดออกสตาร์ทหน้าเป้าโดยมีแอนโทนีอีลังกามอร์แกนกิฟไวท์ กับคัลลัมฮัสสันโอดอย ช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังโดยความเห็นของเกมนี้แม้ว่าทีมเยือนฟอเรสจะฟอร์มตกและแพ้รวด2เกมลีกที่ผ่านมาแต่โดยศักยภาพของทีมรวมถึงแท็กติกของกุนซือบวกกับสถานการณ์ณตอนนี้ที่พวกเขาลุ้น top four และต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าทำให้พวกเขาทิ้งไม่ได้และต้องกลับมาเก็บ3แต้มให้ได้โดยไวโดยการบุกไปเยือนลอนดอนในครั้งนี้ไม่ถึงกับยากเกินที่จะทำตามเป้าเพราะเจ้าถิ่นสเปอร์เพิ่งจะตีตั๋วเข้ารอบรองยูฟ่ายูโรปาลีกมาหมาดๆน่าจะหันไปโฟกัสกับทางนั้นเต็มระบบเพื่อคว้าโควต้าแชมป์เช่นเดียวกันฉะนั้นในศึกพรีเมียร์ลีกสเปอร์คงประคองทรงไปเรื่อยๆไม่แปลกใจที่จะได้เห็นการ rotation และผลงานที่ออกทะเลอย่างต่อเนื่อง โดยการชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเหนือเซาท์แฮมป์ตันตลอด 6 เกมลีกท้าย โดนทะลวงแนวรับยับเยิน ฉะนั้นงานนี้น่าจะเข้าทางทีมเยือนมากกว่า สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ 2 จะเป็นศึกลาลิก้าสเปน กิโรนาทีมอันดับ 16 เปิดบ้านต้อนรับเรอัลเบติสทีมอันดับ 6 แข่งขันกันในเวลาตี 2 คู่นี้ราคาเปิดมาให้เสมอเบติส โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด กิโรนาชนะ 1 เบติสชนะ 2 และเสมอกัน 2 ครั้ง โดยสถานการณ์ณปัจจุบัน กิโรนาแข่ง 31 นัด ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 15 ได้ 38 เสีย 48 มี 34 แต้ม อยู่อันดับ 16 ของตาราง ส่วนเรอัลเบติสทีมเยือน แข่ง 31 นัด ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 9 ได้ 42 เสีย 39 มี 48 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม กิโรนาเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดพวกเขาเสมอ 2 และแพ้ 3 โดยนัดล่าสุดพวกเขาออกไปพ่ายต่อโอซาซูน่า 1-2 สำหรับเรอัลเบติส 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเสมอกับยาเกลโลเนีย 1-1 สำหรับสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม กิโรนาจะยังไม่สามารถใช้ไบรอันกิล และริคาโดอาเตโรที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนแบ็กซ้ายอย่างมิเกลกูเตเรส มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย หากลงสนามไม่ไหว พวกเขาจะเตรียมใช้ดาลี่บินลงทำหน้าที่แทน ส่วนที่เหลือเตรียมใช้นักเตะชุดเดิมตามระบบ 4-5-1 วางอาเบลรุยส์ และมีอาตู ยังเกลเอเรล่า และอีบันมาตินประสานงานในแดนกลาง ส่วนเรอัลเบติสทีมเยือน เกมนี้จะไม่มีมาร์คโรกา เอเซเกลอาวิล่า และดิเอโกยอเรนเต้ ที่ล้วนแล้วมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ส่วนริคาโดโรดริเกสต้องรอประเมินความฟิตก่อนเกม คาดว่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีอันโตนี อิสโก และเคซุสโรดริเกส ปั่นเกมรุกอยู่ด้านหลังซูโซ่กองหน้าตัวเป้า สำหรับความเห็นของเกมนี้ กิโรนาออกทะเลอย่างต่อเนื่อง หลังแพ้ 3 เกมติดต่อกัน และเอาชนะใครไม่ได้เลยยาวนานถึง 9 แมตช์แล้ว อย่างเกมเหย้าล่าสุด พวกเขาก็พ่ายต่ออาราเบส ทีมรองบ๊วย ขณะที่เบติสอาจจะเก็บได้แต้มเดียวตลอด 2 นัดที่ผ่านมา แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะพวกเขาต้องรับมือทั้งบาร์ซ่าและเบียเรอัล ประกอบกับภาพรวมนอกบ้านพวกเขาถือว่าทำได้ดี ชนะ 2 จาก 3 หนหลังสุด แถมพวกเขาได้ยกพลเสมอกับบาร์เซโลนามาแล้ว นัดนี้พวกเขาต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาอันดับท็อป 6 นอกจากนั้นทีมเยือนยังมาเก็บชัยชนะออกจากสังเวียนแห่งนี้ได้ 3 จาก 4 หนหลัง ซึ่งราคานี้ขอเชียร์ทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสจะดีกว่า